อยู่คู่นะ
ไอ้อย่างนะถ่ายรูป
ของกินหายากเนาะ
ถ้าได้บอกมาก เอาไปตำพริกปูนะ
เอาไปทำอะไรกินครับ
เอาไปออกเอาไปตำน้ำพริก
ทำน้ำพริก
โอ้ถ้าได้กินแล้ว
มันคล้ายๆปลาดุกเนาะ
อ่า
อ๋อนี่ โก้นี่ค่ะโก้โก้ ของนั้นอ่ะ
มันอยู่ในน้ำเนี่ย
เราอยู่ในน้ำเนี่ย
น่ะ มันคือมีหน้านี้เหรอ
โก้ แต่เขาใหญ่ขึ้นมาก็เขามีขา
ปกติมันมีหน้าฝนไม่ใช่หรือ
ไม่ใช่ตรงเนี้ยมีเขามี
ถ้าไหวถามพี่นางว่ามันมันอยู่ในน้ำนี่แบบ มันอยู่บนบก
ของกินหายากทางภาคเหนือครับ
โอ้น้าที่หอมถึงบ้านเลยหนูซื้อตรงนี้
ไม่ได้อ่ะ
น้าไม่ไหวลงเทศเนี่ยมันหอน
มันน่ะเอา